สูงครับผมสูงอีหลี เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอารถขึ้นนะครับเพื่อนก็จะได้กลับบ้านพวกผมก็จะได้เดินทางไปสระแก้วต่ออีกนะครับ สวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะครับ ชุดสองกระบอกนะครับมีบูทนะครับ เอาละบัดนี้พอแล้ว นะครับสูงนะครับสูง ยูอูเฮ้ยพี่น้องมันนี่ยูอูสองคันนะครับแล้วก็ที่ออกเดินทางไปจังหวัด ตาพระยาเดี๋ยวโทรบอกลูกค้านะครับบอก FC อยู่นะครับว่าจะได้ออกไปนะครับ เดี๋ยวจะรถไปขึ้นนะครับพี่น้องบัดนี้วันนี้มาสวัสดีกันยามเช้าๆด้วยนะพี่น้องวันนี้ก็ลูกค้านะครับรถ FC นะครับมาจาก นะครับสองจังหวัดเลยนะครับชัยภูมิกับ พิษณุโลกนะครับผมเอาเครื่องยกมันมาติดนะครับอยู่อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ สถานที่ตั้งอยู่อำเภอคงนะครับผมบ้านดอนกลางนะครับ ตำบลหนองมะนาวนะครับโคราชบ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากนะครับได้ด่วนได้เร็วก็เอารถมาเลยครับไม่เกิน2 ชั่วโมงก็ได้กลับนะครับอันนี้เพิ่นก็เอารถมา2 คันเลยนะครับแล้วก็ เสร็จจากนี้เฮาก็สินะครับ เฮ็ดขึ้นสายเหนือนะครับผมเฮ็ดขึ้นสายเหนือทั้งยวงเลยนะครับผม10 กว่าคันนะครับสายเหนือ10 กว่าคันเลยนะครับทั้งชุดปากตักทั้งชุดสองกระบอกพุ่นนะครับไปสุดอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ จากมื้อนี้ไปนะครับมื้อนี้วันที่23นะพี่น้องเนาะ23 เดี๋ยวเราก็สิขึ้น เสร็จนี้ปุ๊บแล้วก็ นะครับเตรียมตัวขึ้นเหนือเลยนะครับผม ก่อนสิ้นเดือนต้องส่งงานให้เบิดนะครับ แล้วก็ที่เหลือชุดปากตักอยู่สีถาดอีกนะครับ สีถาดก็ยัง อาจจะทันอยู่นะครับสีถาดหรืออาจจะบ่ทันอาจจะยกเป็น ของเดือนกุมภาก็ได้นะครับต้นเดือนเลยนะครับแล้วก็สิมีชุดขาดมันนะครับปลายเดือน2 คันเลยนะครับชุดขาดมัน ปลายเดือนนี่แหละปลายเดือนมกราเนี่ยนะครับ ชุดขาดมันอยู่ที่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นสั่งไว้2 เดือนเลยพี่น้องเพิ่นจะเอาปลายเดือนมกรานะครับผมนะท่านได้โทรไปหาเราอีกอยู่นะครับเพื่อ confirm นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มี2 กระบอกนิวฮอลแลนด์นะครับโดยพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ งานหลายพี่น้องเดี๋ยวเมื่อคืนนะครับ3 ทุ่มก็มี FC โทรมาสั่งนะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอบางระกำนะครับเป็น LC018 เอาสีน้ำเงินมาท่านว่าเราติดตามตลอดนะครับเบิ่งทุกคลิปพร้อมนะครับ นี่ครับมาจากพิษณุโลกก็หลายนะครับ FC หลายนะครับสายเหนือล้อเลยนะครับผม ภายในสิ้นเดือนต้องส่งสายเหนือให้แล้วเบิดนะครับผมไปฮอดเชียงรายพอแล้วครับพะเยาเชียงรายนะครับพิษณุโลกกำแพงเพชรนครสวรรค์นะครับ มีหลายนะครับพามาเบิ่ง อันนี้เป็น36ของสระแก้ว อันนี้ของอย่างเอื้อมของไอ้ชัยภูมิเลยเนาะ ของชัยภูมินะครับ ของชัยภูมิ เป็นตัวนี้บ่มีขั้นดันนะพี่น้องเด้อตัวนี้รถบ่มีขั้นดันนะครับ นั่นนิวฮอลแลนด์ เอา เชื่อน มันใส่อหย่างคือใส่ยังสั่น ใส่ มันเป็นหยัง
มันต้องจอฟังพี่
โอ้ได้คือกันนั่นแหละ เดี๋ยวล็อกให้เรานะ แม่มขาคำ ฝา14คือว่ามีเลข4ให้มันหลุดหาย เขียนเอาตัวทอน บ่มีเลข4มาเปลี่ยนให้เราเนี่ย เอาสติกเกอร์มาติดเอาเนาะ34แรงมาจากไสคือพ่อเนินสงานบ่คือจัตุรัส
แม่น เรื่องแต่งงาน
เนินสง่านะครับกำลังเฮ็ดของบ่มีคันดันอยู่จัตุรัสแล้วอะ
โอ้ยจัด
ครับครับสิไปไอ้ มื้ออื่นพอลาได้ติด มื้อนี้สิไปสาแก้วก่อนสาแก้วเสร็จแล้วของสาแก้ว สาแก้วสีส้ม สีสองคันนี่แหละออกไปเลยได้ติดอยู่หรอก
เดินสายไป
เราพี่น้องไปเบิ่งนิวฮอลแลนด์นะครับมาจากพิษณุโลกนะครับผมอำเภอโนนมะปราง นะครับเฮ็ดยากอีหลีพี่น้องคันนี่ ผมรับรองครับ ผู้ใดเซียนๆมาเลยนะครับรถรุ่นนี้ เนี่ยรุ่นนี้เฮ็ดยากอีหลีพี่น้องเอา ยากอีหลีนะครับ นี่ ผมเฮ็ดมาแล้วคันหนึ่งนะครับเฮ็ดอยู่ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ CC 48R นะครับนี่ พี่น้องมึงเอารถเฮ็ดยากนะครับผม ตัวนี้ ใครว่าเซียนๆนะครับเจอรุ่นนี้เข้าไปหนาวคือกันนะครับนี่ ผู้ใดว่าเซียนๆนะครับพี่น้อง ผู้ใดว่าเซียนๆนะครับ เจอคันนี้เข้าไปหนาวเลยแหละครับ กำลังเฮ็ดปากตักอยู่พี่น้อง ผมเฮ็ดปากตักไว้เลยนะครับของศรีธาตุของไอ้เพชรบูรณ์ แล้วก็จะเอามาเฮ็ดอีกจัก2 อัน 3 อันนะครับ ปากตัก งานมันหลายพี่น้องเด้อกระดานฮอดเดือนมีนาแล้วครับเดือนมีนามาประมาณ10 กว่าคันแล้วนะครับเฉพาะเดือนมีนาเดือนกุมภาเต็มแล้วนะครับบ่ได้นะครับ หรือว่าถ้ามันบีบได้ผมก็จะเอาเข้าให้เดือนมีนาได้ให้นะครับผม ถ้ามันมีเวลาผมก็จะเอาของเดือนมีนาลงมาเฮ็ดหรือว่าถ้าผู้ใดสั่งอ่ะ ถ้าจะเอาเดือนมีนากุมภาน่ะถ้าผมบีบได้ผมก็จะบีบนะครับถ้ามันบ่เวลาบ่จำกัดนะครับผม แต่ว่าเดือนนี้ ปากตากของน่าจะ บุดวิดนะครับผมมันหลายนะพี่น้องต้องเบิ่งเวลาก่อนนะครับปากตากก็เฮ็ดโดนอยู่นะครับ นี่กำลังอัดสายให้เรานะครับผมเป็นชุดสองกระบอกผมคืออัดสายให้ครับไอ้เรานะครับเดี๋ยวสิปอกสายนะครับปอกสายเสร็จก็สิใส่สองกระบอกเลยนะครับตัวนี้ เตรียมไปหลายนะครับผมพี่น้อง เตรียมไว้หลายเลยแหละครับ ตัวนี้ก็นะครับ จอบูทนะครับ จอบูทให้พี่น้องเอาเลยนะครับ นี่เป็นชุดบูทนะครับ ชุดบูทตัวปล่อยนะครับ ผมชุด นี่บูทนะครับ นี่บูทอันนี้ก็กำลังเห็ดตัวเผานะครับ เผาใหญ่เฮานะครับ นี่กำลัง นี่ครับ เดี๋ยว อัดสายเสร็จผมก็สิมาเจาะบูทพวกบูทพวกหยังเผานะครับให้เราเองนะครับเบิดเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เขาเจาะเองนะครับ นี่ เจาะบูทเจาะเผาทุกชนิดนะครับ เจาะบูทเจาะเผาเองเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ก็นี่แหละมือวานก็เจาะได้2-3อันนี่เลยมือวานนะครับ อันนี้บูทใหญ่นะครับ บูทใหญ่ นี่ บูทใหญ่นะครับ โอเคพี่น้องจังมาเบิ่ง นะครับ ผลงานของเขาได้เลยนะครับผม เป็นรุ่นนี้นะพี่น้องเด้อรุ่น นี่ครับ มันบ่มีค้านอย่างเจ้าอย่างพี่น้องผมเฮ็ดจังไดแนวแต่ว่าเคยเห็นมันเทื่อนึงครับ เดี๋ยวก็เป็นอูเฮานะครับผมมื้อนี้ติด2คันเสร็จแล้วก็สิออกไปท่าแก้วต่อเลยครับไปตาพระยานะครับ40แรง ก็สิเที่ยงพุ่นล่ะครับจึงจะได้ออกนะครับมาจะไปถึงตาพระยา บ่น่าจะเกิน6 โมงก็ติดตั้งเลยแล้วก็จะได้ตีรถกลับมาโคราชยามเช้าของมื้ออื่นนะครับ ก็จะไปติดของ ชัยภูมินะครับ ผม2คันเลยนะครับ ตัวนี้อยู่อูเฮานะครับ ผม อยู่อูเฮา ร้อยนะพี่คันแรกนะครับสำหรับเสาร์นี้นะครับเสาร์วันที่23พี่น้องเด้อนี่ก็เป็น3408นะครับ ตัวนี้ ใส่แบตไปใส่แล้วเดี๋ยวเขายกเลยเดี๋ยวว่าหันนี่ พี่อยู่แบตคอแบตไหม ท่านพูดก็จะเป็นไอ้48แรงนะครับนิวฮอลแลนด์ มาจากพุ่นละเนินมาปางครับเมื่อคืนนี่ก็มี FC บางละกำนะครับโทรมาสั่ง40แรงนะครับผมเอาสีน้ำเงิน พิษณุโลกคือกันพิษณุโลกหลายนะครับ พิษณุโลกมาบักหลายเลยแหละครับ แล้วก็หลัง2คันนี้เสร็จก็สิออกเดินทางไป ตาพระยามื้ออื่นเช้าก็สิไปชัยภูมิต่ออีก2นะครับ หลังจากนั้นขึ้นเหนือเบิดเลยนะครับ เหนือทั้งสิ้นเดือนเลยนะครับขึ้นเหนือ ไปฮอดสุดที่เชียงรายเลยนะครับ ตัวนี้ เชียงรายก็มีอยู่2พะเยา1นะครับตัวนี้ ถามแล้วเพียงถามเจ้าของรถตัว นะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับรถน้อยก็ติดได้พี่น้องติดตั้งแต่28ขึ้นมาเลยนะครับ แต่รถไถลงอ้อยผมว่าติดได้ครับมุนน้อย27แรงนั่นมันน้อยโพดถอยออกจากอันนี้นะ บักงิ้วเพิ่น นะครับรถพวกนี้ถอยหลังมันจีซ่านะครับเพราะต้องเปลี่ยนเกียร์เลี้ยวเอานะครับ มันจะสูงมันจะต่ำ อีกโอเคนะครับผมสูงนะครับผมตัวนี้ สูงอยู่นะครับ เหล็กก็แข็งๆพี่น้องเด้อ นะครับเหล็กรางน้ำตัวเกาะ2 step นะครับผม ตัว2 step มันสิเกาะง่ายก็ step เดียวนะพี่น้องตัวเกาะนะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดให้หรือว่าถอดออกก็ได้นะครับ เอาขึ้นแล้วลง นะครับ กระบอกใหญ่ๆนะครับพี่น้องเด้อ กระบอกใหญ่ๆเลยนะครับจังหวะวางขี้ดินกับพอดีก่อนะครับ เอาละบัดนี้พอแล้ว นะครับสูงนะครับสูง ยูอูเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้ยูอู2คันนะครับแล้วกะที่ออกเดินทางไปจังหวัด ตาพระยาเดี๋ยวโทรบอกลูกค้านะครับบอก FC อยู่นะครับว่าจะได้ออกไปนะครับ เดี๋ยวจะรถไปขึ้นนะครับพี่น้องบัดนี้ โอเคนะครับผมจังไปพอกัน นะครับคันที่2กันทั้งผุนต่อเลยนะครับ ครับผู้ใดสนใจนะครับไปติดตามในช่องอู paitoon การเกษตรก็ได้นะครับพิมพ์ YouTube เข้าไปเลยนะครับหรือใน Facebook ก็มีนะครับอู paitoon การเกษตรหรือ TikTok ก็มีนะครับอู paitoon การเกษตรหรืออีกช่องทางหนึ่งกันนะครับลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับเข้าไปเบิ้งได้ผลงานเขานะครับมีหลากหลายให้เบิ้งนะครับมีหลายรุ่นมีแทบทุกรุ่นนะครับในประเทศไทยเขานะครับ มีแทบทุกรุ่นเลยนะครับที่เขาติดตามพอแล้วสั่ง นะครับ10 ผืนถ้าว่าพอจังส่งไหมนะครับสั่งส่งเคอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวยงามนะพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เป็น L3408 มาจากอำเภอนะครับเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิเพิ่นเอาลุยแตนมานะครับมาแต่ตี 4 ตี 5 พุ่นพี่น้อง ตัวนี้นะครับ
กูบ่ได้ขัดน็อตให้
เขาเลื่อมบ่ พี่น้องเอารถมาขึ้นนะครับค่อยๆเอาค่อยๆเอา ไปไป ไปเลยไปเลย ค่อยๆ
โอ้ไปทางนี้ไปทางนี้หลายไปทางนี้หลายไปไม่นั่นเนี่ย ไปหนาไหม
พี่น้องเดากะนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่งคันที่2กันเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นนะครับมัน ขึ้นยากแน่จักน้อยครับเพราะว่ามันเป็นเพิ่นบ่ได้เปิดท้ายถ้าเปิดท้ายก็ให้แน่จักน้อยนะครับ ถ้าห้องท้ายมันก็สิโอ้ยเวียงหนีแล้วเดี๋ยวเวียงหนีแล้ว ลงก่อนเอาลงก่อน นะครับเดี๋ยวขึ้นให้มันแล้วนะพี่น้องเด้อนะครับตามที่ถ้าบ่ได้สนใจก็จัง สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับผมจะเดือนกว่าหรือ2 เดือนนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดอยากได้เร็วนะครับ ก็เอามาคือยังพอแล้วนะครับผมแป๊บเดียวได้นะครับเอารถกลับบ้านได้เลยนะพี่น้องโอเคครับผมไปครับเบิ้งคันที่2กันนะครับที่ตั้งคันแรกเต็ดกะมาคันที่2นะครับ คันนี้รู้สึกว่าได้ใช้เวลาอยู่โดนเติบพี่น้องเด้อ นะครับเป็นชุด2กระบอกนะครับผม พอสูงแล้ว <laughs> นะครับสูงอีหลีนะครับพี่น้อง สูงแบบชนิดที่แบบตั้งตรงเลยนะพี่น้อง เป็นเคนยกหัวมันนะครับผมอันนี้ก็สูงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุด2กระบอกนะครับสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับรุ่นนี้เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ48แรงนะครับผมมาจากอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมพุ่นล้อรถ6ล้อมานะครับ พิษณุโลกนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นคันที่2ของอู่เขาแล้วครับที่ติดรุ่นนี้นะครับแต่ว่ารุ่นพวก3จุดเท่านั้นตัวนี้เขาก็ติดมาหลายแล้วครับถือว่าสูงคักแล้วนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับเป็นชุดแยกระบบนะครับตัวนี้ นะครับก็เล้งๆนะครับที่นี่เสร็จจากนี้นะครับพวกผมก็จะไปติดไอ้ยังไงสระแก้วนะครับผม แถวตาพยงพญาเราก็กลับมาก็ติดอยู่ชัยภูมิ2คันเสร็จปุ๊บขึ้นเหนือทั้งเดือนเลยครับหลังจากนี้ที่ขึ้นเหนือให้มันเบิดเลยนะครับไปฮอดเชียงรายกับพี่น้อง ตัวนี้ สูงครับผมสูงอีหลี เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอารถขึ้นนะครับเพิ่นก็จะได้กลับบ้านพวกผมก็จะได้เดินทางไปสระแก้วต่ออีกนะครับ สวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะครับ ชุดสองกระบอกนะครับมีบูทนะครับ กันเพิ่มอีกก็ได้ โอ้แดด สูงมาสูงพี่น้องเพิ่งเอานะครับคุณ ยังขึ้นได้อีกนะครับ ชุดปากตรงปากตักก็คือกันเลยพี่น้องสูงคือกันเลยนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวเขาไปเอารถขึ้นรถนะครับผมพี่น้อง นะครับเพิ่นจะได้เดินทางกลับน่าจะบ่น่าจะเกิน 5-6 ทุ่มก็ฮอดบ้านนะครับ4-5 ทุ่มประมาณนี้นะครับเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับ งามนะครับผมตัวนี้สีน้ำเงินนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเอารถมาเอารถขึ้นนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ที่กาพิษโลกนะครับ สวยมากนะครับผมสวยๆนะครับคันนี้รถเล็กแต่ว่าสวยนะครับสองกระบอกนะครับ นี่ตัวนี้ แต่ราคามันกะนะครับตามอุปกรณ์ตามเหล็กมันนั่นแหละพี่น้องเด้อนะครับ ก็เข้าท่าอยู่พี่น้องงามอยู่นะครับตัวนี้ แต่ราคาค่อนข้างสูงจักน้อยนะครับ ราคาก็ตามระยะทางแหละพี่น้อง ไอ้เราอยากได้สองกระบอกนะก็เลยจัดให้นะครับตัวนี้ <coughs> เราอยู่พิษโลกแต่ว่านะครับ เราอยู่ เราไปเห็นงานอยู่บึงกาฬพี่น้อง เอาไปสุดเลยบ่สุดผ่านเลยเนาะ นะครับกะพาพี่น้องเฮาเฮ็ดนะครับมื้อนี้2คันนะครับผมมาจากนะครับเนินสง่าครับ ไอ้มาจากไอ้อันนั้น จากจังหวัดไอ้พิษณุโลก ระวังพืชแล้วทะลุเด้อ <laughs> สุดไปล่ะ เนี่ยเอาแค่นั้นบ่ เอาแค่นั้นก็พอละพิษณุโลกบ่ไกลดอกเขาเดียว <laughs> เขาเดียวเขาเดียวพิษณุโลกบ่ไกล ภาษา100 กิโลนึงเนาะ ฮะ
ออกมาตั้งแต่9 โมงเช้า
บ่ไกลขี่รถบ่เกิน3 ทุ่มฮอดนี่
เอามันเลยเนี่ยขยับผมได้ไหมอ่ะ
เนินมาปางฮะ
ขยับผมได้ไหม
ได้เดี๋ยวมีกุญแจไปขันอยู่อูก็ได้ลืมว่าเขาว่างั้นนี่
ไปที่นู่น เพราะว่ามันเลยขึ้นมาเดี๋ยว
แม่นครับ
ตำรวจสีลอกไป
โอ้ยปัญญานั่งเขาขี่รถดูกันด้วย <laughs> ถูกจับแต่ละ200 300สละ
200ก็ดีตัวแต่ลมผมมันนานล่อผมติดคุกแล้ว
<laughs>
มันอ่ะ
รอดดิ
วันนั้นผมลากขี้ไก่จากอำเภอบางทองไปบ้าน16 ตัน
เนี่ย
กว่า
แถว บึงกาฬเขากับปลูกมันหลายเด้ผมไปติดแนวยงมันบ้านก็ไปศรีวิไลมาดี
นี่มันอยู่ตรงอำเภอศรีวิไลนี่
ผมไปอำเภอศรีวิไลล่ะผมไปบางหันนะเจ้าไม่เห็นเด้อเรียบร้อย2คันนะครับแล้วก็ มื้อนี้ก็ที่เดินทางไปนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับผม ต่อเลยนะครับแล้วก็มื้ออื่น ก็จะได้ไปชัยภูมิต่ออีกนะครับกลับมาฮอดนะครับ ไปฮอดชัยมื้ออื่นน่าจะ มาปึ๊บก็น่าจะได้ออกไปติด เลยนะครับผม มาจากสระแก้วนะครับ แล้วก็ไปชัยภูมิต่อชัยภูมิก็มีอยู่ จตุรัสกับอิหยังอ่ะ ไอ้แล้วก็ ลพบุรีบ่ ไอ้ลพบุรีคือโคราชเนาะอยู่แถวแถวไอ้ ด่านขุนทดไหม เทพารักษ์ไหมเทพารักษ์น่าจะด่านขุนทดนะ บ่ด่านขุนทดกับโคราชแล้ววะ มันเขตติดต่อกันนะครับกับ โคราชกับด่านขุนทดเอ้กับ ลพบุรีนะพี่น้อง โอเคนะครับผมสำหรับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามหรือโทรเข้ามาจองคิวได้นะครับ ที่นะครับเบอร์โทร 0981523040หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0613783268 ถ้าอยากได้เร็วนี่ครับคือจังบาวมาจากกันบาวมาจากพิษโลกกันละมาจากเนินมาปางนี่ ถ้าอยากได้เร็วมาเลยนะครับผม รอเอานะครับก็ได้กลับถ้าเป็นรถคูโบต้านะครับได้กลับแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ผมเราว่าจะอยากหัวนะครับมื้อนี้ก็งานเขายุบ2คันนะครับมื้อวาน3มื้อนี้2นะครับ มี ยันมา72แรง
มีคันนี้แหละประวัติศาสตร์
โอ้คันที่2ของโลกนะครับ48แรงคันหนึ่งอยู่ กุดลังนะครับคันอันนี้คันที่2อยู่เนินมาปาง เดี๋ยวเราก็จะไปหอบหมูมาอีกบ่หน่อยนะครับนี่เดี๋ยวเขาเจ้าเห็นนะครับค่อยเบิ่งรถ วังทองเด้วังทองนะครับวังทอง เดี๋ยวหมูเห็นแล้วก็ดิมาน้ำกลนกันอีก เป็นสายแท้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม โอเคนะครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่ที่อำเภอ ไอ้ยังอะตาพระยาบ่ ไปพ้อกันอยู่ตาพระยาสระแก้วแล้วครับผมคลิปต่อไปเลยครับผม